สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับ FootballLifeTH ครับทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลกับผู้อุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับคลิปนี้เรามาพูดถึงเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ระหว่างอตาลันตากับลิเวอร์พูลทีมรักทีมเชียร์ของแอดมินกันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้หงส์แดงบุกไปเยือนและสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างสวยหรูด้วยสกอร์5-0 มีอะไรเกิดขึ้นในเกมการแข่งขันบ้างมีอะไรให้พูดถึงและน่าสนใจบ้างไปติดตามกันช่วงหน้าเลยครับ ครับสำหรับท่านใดที่ต้องทำงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับเครียดปวดหัวปวดไมเกรนแนะนำเลยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมอง365 BBMR Herbs ครับมีส่วนผสมที่สำคัญของใบแปะก๊วยที่จะช่วยบำรุงสมองความจำระบบไหลเวียนของโลหิตป้องกันอัลไซเมอร์นะครับรับประทานเพียงแค่ 1-2 แคปซูลก่อนนอนทุกวันท่านก็จะกระชุ่มกระชวยไม่อ่อนเพลียทำงานด้วยความราบรื่นและสมองปลอดโปร่งนะครับสนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0892458533 ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะแฟนฟุตบอลไม่ควรพลาดจัดเลยครับ ครับหลังจากพบกับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเราก็มาพูดถึงเกมการแข่งขันระหว่างอตาลันตากับลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 กันเลยนะครับเมื่อคืนนี้หงส์แดงบุกไปเยือนอตาลันตาด้วยขุมกำลังที่ ก็เรียกว่าแทบจะ full team นะครับขาดเพียงแค่ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเท่านั้นหลังจากช่วงที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลมีปัญหาในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟไม่ว่าจะเป็นเฟอร์กิลฟานไดเจลมาติปนะครับรวมถึงฟาบินโยที่ถูกถอยลงมาเล่นแทนเนี่ยก็ได้รับการบาดเจ็บไปทั้งหมดนะครับแต่เกมเมื่อคืนนี้มาติปผ่านการทดสอบความฟิตครับแต่ยังไม่ 100% มีชื่ออยู่เพียงแค่ซุ้มม้านั่งสำรองส่วนนาธาเนียลฟิลลิปส์ครับไม่ได้ถูกส่งรายชื่อเข้ามาเล่นในรายการนี้ทำให้เมื่อคืนนี้ก็หลุดไป คนที่ถูกส่งลงมาเล่นคู่กับโจโกเมสก็คือเจ้าหนูริสวิลเลียมส์ครับและเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหจะเรียกว่าเจอเพชรเม็ดงามอีกแล้วหรือไม่หลังจากที่เกมกับเวสต์แฮมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นาธาเนียลฟิลลิปส์เองลงเล่นกับโกเมสก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวถ้าพูดถึงประสบการณ์แล้วก็การเล่นร่วมกันกับโกเมสนะครับส่วนริสวิลเลียมเองเมื่อคืนนี้เขาก็ได้รับหน้าที่ได้รับโอกาสในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็เป็นเกมเยือนและที่สำคัญนะครับ เจอกับอตาลันตาที่เป็นทีมยิงประตูค่อนข้างเยอะนะครับผมพูดมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่าอตาลันตาทีมนี้เป็นทีมที่ชื่อชั้นไม่ได้โด่งดังนะครับแต่ในช่วง 2-3 ปีหลังมาเป็นทีมที่ผลิตสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะไม่ได้เป็นรองยักษ์ใหญ่ในทวีปยุโรปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสอินเตอร์นะครับมิลานเนี่ยนะครับ2ยักษ์จากกัลโช่เซเรียอาพวกบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดปารีสลิเวอร์พูลอะไรพวกเนี้ยนะครับอาตาลันตาไม่ได้เป็นรองเลยนะครับอาจจะเป็นรองเพียงแค่แมนซิตี้ทีมเดียวที่ยิงเกิน100ประตูในฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำเพราะนั้นเมื่อคืนนี้เมื่อลิเวอร์พูลบุกไปเยือนอตาลันตาด้วยสภาพกองหลังที่มีปัญหา ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับแฟนลิเวอร์พูลหลายคนแม้กระทั่งผมเองนะครับฟันธงใส่สกอร์ไปก็ด้วยสกอร์2-2 แค่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะแพ้เพราะว่า เกมรับหรือว่ากองหลังของอตาลันตาเองก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับบวกลบคูณหารแล้วก็เอาแบบกลางๆนะครับก็เลยฟันธงให้ อตาลันตากับลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอกัน 2-2 เมื่อคืนนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลประกอบไปด้วย 1 อาริสันเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูกองหลังโจโกเมสจับคู่เซนเตอร์ฮาฟกับริสวิลเลียมนะครับซ้ายโรเบอร์สันขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลางนะครับเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันจอร์จิโอไวนันดุมและเจ้าหนูเคิร์ติสโจนส์นะครับข้างหน้าก็เป็นไปตามที่ผมคาดแล้วก็เดาใจ JK ว่าดิโอโกโจตานะครับถูกส่งลงมาแทนที่โรเบโตฟิมิโนประสานงานร่วมกับ ซาร่ามาเน่นี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ส่วนรายชื่อสำรองนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีก่อนที่สุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจะยกพลบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะตัวที่บาดเจ็บก็เริ่มทยอยหายเจ็บกลับมามีชื่ออยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองไม่ว่าจะเป็นเจอมาติปในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับกองกลางก็มีทางด้านของนาบีเกต้าก็หายเจ็บกลับมาแล้วนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลน่าจะภูมิใจอีกหนึ่งคนที่ต้องลุ้นว่าสุดสัปดาห์นี้จะมีชื่อหรือเปล่าก็คือเตียโคอาคันทรานะครับอีกหนึ่งคนกองหลังก็คือคอสตัสซิมิคัสก็มีชื่ออยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองนะครับแล้วก็ถูกส่งลงมาในช่วงท้ายเกมก็ถือว่ามีโอกาสได้มีส่วนร่วมกับเกมการแข่งขันด้วยสำหรับแบ็กไซด์รายนี้ครับทีนี้ เราลองไปพูดถึงรูปเกมเมื่อคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะอตาลันตาแน่นอนแล้วครับถ้าหากว่าเราดูแค่สกอร์ที่ลิเวอร์พูลชนะมันก็จะต้องเป็นอะไรที่หอมหวนชวนชื่นใจแน่นอนนะครับสำหรับสาวกเดอะค็อปอย่างผมหรือว่าเราท่านทั้งหลายแต่ถ้าหากเราได้ดูตลอดทั้งเกมแล้วก็ไม่เข้าข้างทีมตัวเองจนเกินไปไม่อวยทีมเชียร์ตัวเองจนเกินไปเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังมีจุดอ่อนในเกมรับนะครับอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลแม้จะเก็บคลีนชีทได้แต่เมื่อคืนนี้ จะใช้คำว่างานโชคดีไหมล่ะครับอาริสันเนี่ยเซฟจะไม่ต่ำกว่า 3-4 หนนะครับแล้วก็ลูกยิงของกองหน้าของอตาลันตาโดยเฉพาะหมายเลข 91 เนี่ยนะครับทั้งชนสามเหลี่ยมชนคานติดเซฟอาริสันเบเกอร์อุตลุดไปหมดนี่คือโอกาสที่มันเกิดขึ้นของทางฝั่งอตาลันตาแม้ว่าจะไม่มากมายแต่ทุกครั้งสร้างปัญหาให้กับอาริสันแทบทั้งสิ้น เกมมันไม่ควรจะจบด้วยสกอร์5-0ด้วยซ้ำไปนี่ถ้าเราไม่โกหกตัวเองเพราะฉะนั้นเกมรับของลิเวอร์พูลก็ยังเป็นปัญหาและก็ยังมีช่องว่างให้คู่แข่งได้โจมตีโจโกเมสเมื่อคืนนี้ก็มีจังหวะพรวดพลาดเหมือนกันนะครับไปพุ่งสไลด์กะจะบล็อกลูกยิงของกองหน้าตาลันตาแต่ก็กลายเป็นโดนหลอกหลังหักไปโชคดีที่ลูกยิงของกองหน้าตาลันตาเนี่ยมันไปชนสามเหลี่ยมทางเสา2อาริซอนเนี่ยเซฟด้วยสายตาแล้วนะครับก็มันโดนเหลี่ยมนอกแล้วก็เด้งย้อนมาที่เสาแรกอีกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ยังมีจังหวะที่ผู้เล่นของอตาลันตานะครับอย่างที่บอกหมายเลข91เนี่ยนะครับ เลี้ยงทะลุฝ่าแนวรับของลิเวอร์พูลในช่วงท้ายเกมก็มีลุ้นที่จะตีไข่แตกอยู่หลายจังหวะแต่ก็ถูกปฏิเสธไปโดยอาริสันเบเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือปัญหาของลิเวอร์พูล อ่ะเมื่อมันมีจุดอ่อนเราก็ไปดูจุดแข็งบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลครองบอลเนี่ยไม่ได้แบบ 70-80% นะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแต่ทำไมถึงได้5ประตูครับ ดีโก้โจตาเป็น key man สำคัญเมื่อคืนนี้ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนที่ทุกครั้งที่เขาขยับเดินหน้าหาช่องว่างมันเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลาง กองหลังหรือแม้กระทั่ง3ประสานในแดนหน้าอย่างซาร่าและก็มาเน่ที่ขนาบซ้ายขวาอยู่ แฮตทริกของดิโก้โจตาเมื่อคืนนี้มันเกิดจากคุณภาพฝีเท้าของโจตาส่วนหนึ่งแล้วก็มาจาก การเข้าขารู้ใจของเพื่อนร่วมทีมอีกส่วนหนึ่ง5ประตูของลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้มีการแอสซิสต์ทั้งหมดนะครับไม่มีแบบ one man show ไม่มีฉายเดี่ยวนี่คือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลจะต้องยกหัวแม่โป้งให้แบบรัวๆกดไลค์แบบรัวๆนะครับให้กับทั้งทีมเมื่อคืนนี้หลายท่านที่เข้ามาเชียร์กับผมตอนพากย์เสียงสดนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหงานนี้บ๊อบบี้โรเบโตฟิมิโนน่าจะใส่สนับก้นยาวแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าโจตาจะ ทำให้ฟิมิโนนั่งสำรองยาวหรือไม่แต่นี่คือเรื่องดีๆเรื่องในแง่บวกที่ลิเวอร์พูลค้นเจอจากนักเตะตัวใหม่ที่เพิ่งไปเซ็นสัญญามาจากวูฟแฮมตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยโจตายิง4นัดติดต่อกัน ก่อนหน้านี้ยิงมาแล้ว3นัดนัดละลูกนะครับเมื่อคืนนี้บวกอีก3เป็น6ลูกใน4นัดหลังสุดกับลิเวอร์พูลและที่สำคัญมันเป็นการยิงติดต่อกัน4เกมด้วยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมหอมหวานเสียเหลือเกินนะครับ ประตูแรกของโจตาครับได้รับการแทงทะลุมาให้จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเขาก็ สลัดหนีตัวประกบนะครับเรียกว่าทั้งโดนเหนียวโดนดึงแต่ก็โจตาไม่ล้มง่ายๆครับฝืนร่างกายไปจนแทบจะไม่เหลือมุมแล้วผู้รักษาประตูของอตาลันตาปรีออกมาหมายจะปิดมุมและเซฟแต่โจตามีไหวพริบครับชิปเบาๆข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำนาทีที่16โอ้โหเป็นอะไรที่เห็นการเข้าทำของลิเวอร์พูลแล้วคือมันมาแบบ perfect นะครับทั้งคนจ่ายทั้งคนจบสกอร์ มาประตูที่2นาทีที่33ก็จากเจ้าดีโก้โจตาคนเดิมครับทีนี้คนจ่ายเนี่ยเป็นโจโกเมสนะครับโจโกเมสวางมาจากแนวหลังนะครับทะแยงมาทางด้านซ้ายให้กับดีโก้โจตาเอาเท้าซ้ายจับหนึ่งจังหวะเพื่อ หนีมุมประกบของกองหลังอตาลันตาแล้วก็ยิงเร็วด้วยเท้าขวาหักข้อเสียบเสาแรกเข้าไป โอ้โหสุดจริงครับ2ประตูที่มันเกิดขึ้นของโจตาในครึ่งแรกมันบ่งบอกถึงคุณภาพของเขาเป็นอย่างดีและที่สำคัญนอกจากจบสกอร์คมแล้วโจตาเนี่ยยังเคลื่อนที่ได้มีประโยชน์กับทีมมากๆด้วยนะครับจบ 45 นาทีแรกลิเวอร์พูลนำอยู่ 2-0 ครับออกสตาร์ทครึ่งหลังไม่นาน 2 นาทีเท่านั้นก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์คราวนี้เป็นทางด้านของเคอร์ติสโจนบ้างนะครับที่ทำแอสซิสต์แบบระยะไกล สืบเนื่องมาจากลูกเตะมุมทางด้านซ้ายของอตาลันตาครับกัปตันทีมหมายเลข 10 เปิดเข้าไปแล้วลิเวอร์พูลสกัดได้บอลมาตกที่เท้าของโจนซับตวัดทีเดียวครับทะลุกลางปล้องให้กับโมซาลาห์สปีดตั้งแต่แดนตัวเองมีผู้เล่นของอตาลันตาพยายามดีเลย์อยู่ 2 คนครับแต่ซาลาห์ก็เก๋าพอนะครับที่จะเข้าไปยิงผ่านผู้รักษาประตูของอตาลันตาได้อย่างสวยงามให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ3-0 ในนาทีที่ 47 เท่านั้นยังไม่พอครับให้หลังอีกไม่นานก็เป็นทางด้านของซาดิโอมาเน่บ้างนะครับคราวนี้เป็นการประสานงานของคู่หูอย่างซาร่าและมาเน่เปิดไปให้กับซาดิโอมาเน่ทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษจากมาเน่สปีดเข้าไปรับบอลในเขตโทษจากลูกเปิดของโมซาร่านะครับเมื่อมาเน่อาจจะคิดว่าเอดีโกโจตาชิปลูกแรกแบบสวยๆแบบสบายๆนี่ก็เอาบ้างครับงานนี้มาเน่ก็ชิปข้ามตัวผู้รักษาประตูของอตาลันตาเช่นเดียวกันนะครับให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปขาดลอย4-0 ตั้งแต่ยังไม่ถึง 1 ชั่วโมงของเกมการแข่งขันด้วยซ้ำแล้วก็นอกจากนั้นอีกไม่นานครับแฮตทริกของดิโอโกโจต้าก็เกิดขึ้นคราวนี้คนเปิดก็เป็นทางด้านของซาดิโอมาเน่ครับจะสังเกตเห็นว่า2ประตูหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นการประสานงานในแดนหน้านะครับ ลูกที่4เป็นซาร่าจ่ายให้มาเน่ลูกที่5เป็นมาเน่จ่ายให้ดิโอโกโจตามันเป็นอะไรที่หอมหวานซะเหลือเกินกับฟอร์มการเล่นของ3ประสานในแดนหน้าในวันที่ไม่มีโรเบโต ฟีมิโนแต่เราได้ความคมจากกองหน้าตัวเป้าอย่างดิโอโกโจตา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกให้ทราบครับลิเวอร์พูลไม่ได้แบบพับสนามบุกดาหน้าบุกใส่อตาลันตาแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่ มีช่องว่างให้อตาลันตาได้โจมตีในแนวรับ แล้วอย่างที่พูดในตอนต้นว่าจุดอ่อนของลิเวอร์พูลก็คือยังมีปัญหาในเกมรับอยู่นั่นเองเพียงแต่ว่าข้อดีของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่ยังทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ได้ก็เพราะเกมรุกล้วนๆนะครับในช่วงท้ายนะครับดิโอโกโจตาเองก็โดนปะทะทางริมเส้นด้านซ้ายจนบาดเจ็บกระโผลกกระเพกเดินออกไปนะครับ JK ก็ตัดสินใจเปลี่ยนแล้วก็ให้ทั้งพวกตัวเก๋าทั้งมิลเนอร์ทั้งฟีมิโน่นะครับทั้งดาวรุ่งเนโควิลเลียมส์ลงมาคอตตาซิมิคาร์ได้ลงมาสัมผัสเกมนะครับ ก็ติดตามมาต่อไปว่าอาการบาดเจ็บของโชตาจะหนักหนาขนาดไหนก็ภาวนาว่าอย่าเจ็บเยอะแล้วกันนะครับในช่วงที่ผมนั่งอัดคลิปวิดีโอเนี่ยยังไม่ได้เช็คข่าวเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็นอนดึกก็ตื่นเกือบเที่ยงสิ้นเสียงนกหวีดไปนะครับผมคงจะยกตำแหน่ง Man of the Match เนี่ยให้ใครไปไม่ได้นะครับก็คือดิโอโก้โชตา ซูเปอร์ฮีโร่ที่ระเบิดแฮตทริกเมื่อคืนนี้นั่นแหละนะครับส่วนนักเตะคนอื่นรองลงไปที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คืออลิสันเบเกอร์นะครับที่เซฟอุตลุดเลยยืนตำแหน่งดีปิดทางดีแล้วก็มีจังหวะที่ออกมาช่วยเกมรับ ออกไปตัดเกมรุกของอตาลันตานอกกรอบเขตโทษก็มีนะครับเพราะนั้นก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชม ทั้งหมดทั้งมวลครับเราก็ต้องปรบมือแล้วก็ชื่นชมให้กำลังใจนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง 11 ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองที่ลงมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จุดอ่อนมีก็แก้ไขกันต่อไปจุดแข็งมีก็รักษาและพัฒนาให้ คงเส้นคงวาเอาไว้แบบนี้ต่อไปก็เชื่อว่าพลพรรคหงส์แดงก็น่าจะได้ลุ้นแชมป์กับทีมอื่นๆอย่างยาวนานแน่นอนสุดสัปดาห์นี้จะยกพลบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมในเวลา 5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน ใครไม่ติดธุระอะไรนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเราจะมาเจอกันไม่ว่าจะเป็นสาวกหงส์แดงหรือแฟนเรือใบสีฟ้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมเชียร์ของทุกท่านไปด้วยกันครับกับ FootballLifeTH ครับพากย์เสียงสดจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ใครแพ้ใครชนะไม่สำคัญครับนี่คือเกมการแข่งขันของลูกผู้ชายจบเกมจับมือกันดีใจกับผู้ชนะและให้กำลังใจกับผู้แพ้เพราะหนทางยังอีกยาวไกลยังไม่ใช่เกมตัดสินแชมป์แน่นอนแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลทำได้บุกไปชนะที่เอติฮัดได้ก็จะทำให้โอกาสเปิดกว้างและสร้างความมั่นใจให้กับทีมแต่ถ้าหากบุกไปแพ้นั่นก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูลยังมีงานมีการบ้านให้ต้องแก้ไขให้พัฒนาต่อไปโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เราต้องมารุ้นกันว่าสุดสัปดาห์นี้ JK จะส่งเจลมาติปลงคู่กับโกเมสเลยไหมหรือจะให้โอกาสกับเจ้าหนูนาธาเนียนฟิลิปยืน ตำแหน่งคู่กับโกเมสต่อไปน่าสนใจยิ่งนักคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อมบรรยากาศดีดนตรีเยี่ยมอาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิดรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิดสำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ 0963610879 เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดหรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว